เอา ซูก็บ่ให้อันนี้แหม Bluetooth pairing แหม เห็นไหมเนี่ย Bluetooth pairing อืมเจ๋งได้เนาะ ก็คือหาข่อยบ่พ้อ เชื่อมให้เหอะ
Bluetooth pairing.
เออหาใหม่ตะบัดนี้ โอ๊ย ไม่ขึ้นอีกแล้วอ่ะ เป็นไรอ่ะ อยู่จนเช้าไหม <laughs> ชี่ไม่มีปัญหาบอกเลย ก็สามสองอะ อันนี้ก็ได้แหม เป็นหยังมันคือบ่อันนี้แหม เอาออกจากอันกันนะน่ะ อันนี้ Thank you ซินี่ว้า ซินี่ Thank you Wow thank you very much ซินี่ <laughs> เออ I can pairing my Bluetooth <laughs> เถียงกับลำโพงอีก <laughs> ลำโพงหนูใช้ไม่ได้อ่ะ ให้ดูอีสานได้ด้วยเด้อ อืม อืมสุขยะอันนี้ได้มันเป็นจังใดอยู่นี่ แอดบ่ เคลโอสวัสดีครับ Hello Hello Hi can pairing that She want to go to sleep ไซเชียนใช่ไซเชียนเว้ยขอบคุณครับพี่สมพงษ์ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ แต่ตอนนี้ชี่ทะเลาะอันนี้ยังไม่ได้เลย ขอบคุณนะคะคิมิโนโตะขอบคุณครับ
Bluetooth pairing.
Bluetooth pairing เออ pairing จักเทียแน่ มันเป็นจังได มันคือหาบ่ได้ อันหาก็ขึ้นให้แน่เถาะ ก็พอส่ำว่า เชื่อมอันอื่นไว้บัดนี้แหม <laughs> อืมเย่ได้แล้ว อือหือ playlist แม่ ดูนี่ดูนี่ลำพูลำโพง ดูนี่ What? What the hell? No.
Battery about fifty percent.
Okay, alright.
Battery about fifty percent.
เออ What the hell? <laughs> มากี่ชั่วโมงคะมาหนึ่งชั่วโมงค่ะนี่อย่างวะ เออ ไม่ได้อีกแล้ว
ถามเธอบ่อยครั้งที่คอย
อืม
ถามฉันว่าเป็น
นี่นี่ดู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 ไลท์
อะไร
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
Battery about fifty percent.
เอ้า
เหมือนใครใคร Battery about fifty percent. ก็เจ็บ
<laughs>
ไม่เหมือน
ขึ้นไหม ขึ้นแล้ว
ทุกคนอย่าพยายามสนใจถ้าเธอคิดอะไรกับฉัน
<laughs>
ฉันไม่เป็นไร
ชี่เป็นคนรักลำโพงมากรู้ทุกคนรู้ มันเจ็บจนชิน
ไป แล้วหัวใจ
ก็บอกตัวเองว่ายังไหว เจ็บแค่ไหน ยังไงคงไม่ถึงตายเจ็บจนชิน
ชา แล้วข้างใน และน้ำตาที่ไหลริน
เพราะมันยัง
ได้ยินคำขอจากหัวใจ
ได้แล้วมีสีแล้ว
ที่มันชินไปแล้วกับการ
นอนแล้วพี่ชีเดี๋ยวตื่นไม่ทันเช็คชื่อโอเคครับ
ที่โดนตอก
ดูดีเฉิดปะละ พี่บอกเลยว่าลำโพงในห้องชี่ที่เคยตายไปแล้วแล้วประมาณชียี่สิบสิบยี่สิบเครื่อง คิมิโนโตะขอบคุณครับ
คนคนหนึ่งที่รักเธอไปหมดจน
เกินจริงชี่เป็นคนที่บ้าหูฟังแล้วก็บ้า
ไม่เหลือ
บ้าพวกแบบ
เธอคงจะคิดว่ามันก็คง
บ้าพวกแบบลำโพงลำโพงอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบเครื่องอันนี้คือจริงหนึ่งในนั้นก็คือซากของมันอันนี้คือ
สักเท่าไร
จี บี แอลคือก็ตายเรียบร้อยแล้ว
จึงทำร้ายหัวใจให้ต้องมีน้ำตาเรื่อยมา
เอ่ออันนี้หักอันนี้จี บี แอลหักคือก็ตายไปเรียบร้อยแล้วก็ ห้ามกดเลือกสวัสดีครับพี่ดอกนี่หรอสวัสดีครับพี่ดอก I'm happy to see you happy.
จนชินไป
Thank you.
แล้วหัวใจ
Always sleeping.
ก็บอก ตัวเองว่ายังไหว
เนี่ยน้ำปลาหกใส่ด้วย แล้วก็อันนี้แตกสรุป
ยังไงคงไม่ถึงตายเจ็บจนชินชา
ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ติดไม่ติดบ้าง
แล้
You look so like baby when you so happy <laughs> ทำไมคนไม่ตรงปก
ว ที่ยังไหล
เอ่อ
เพราะมันยังได้ยิน
มันทำไมอ่ะก็ไม่ตรงปกก็มันแบบ
ของ
โตขึ้นอ่ะ
หัวใจ
อืม
ไหลมันคือ
แก่ขึ้นพูดง่ายๆแล้วตอนนั้นยังแบ๊วๆอยู่เลย
น้ำตาที่ยังไหล และคงคิดว่าไม่นานสุดท้ายคงหมดไป
ถ้าเธอสวยขึ้นทุกวันไง อันนี้ไม่ใช่พี่ดอกละ
เธอวันนี้
เหมือนเด็กที่ได้ของเล่นใหม่ ที่คิดถึง ลำโพงตัวนี้มากรู้ไหม เนี่ย อันนี้ก็ลำโพงแต่มันตายแล้ว อันนี้ตัวกัน อันนี้โซนี่สามโซนี่ยี่สิบ อันนี้ก็โซนี่สามสิบสอง แต่ว่าอันนี้อ่ะ ตายแล้ว ไม่แก่หรอขึ้น จริงเปล่า ชอบรอยยิ้มมันชี่ <laughs> เวลาชี่มีความสุขกับอะไรหรืองอแงกับอะไรที่มีความสุขชี่ก็เป็นอย่างนี้ ชี่ชอบจริงๆนะแล้วคือชี่รักชี่รักลำโพงมาก เจ็บจนชินไป แล้วหัวใจ บอกตัวเองว่ายังไหว เจ็บแค่ไหนยังไงคงไม่ถึงตาย
เจ็บจนชินชา แล้ว
ใครไม่รักลำโพงและไม่รักหูฟังเหมือนชี่ไม่มีใครรู้ I want I want you to be, be together again. See you next two months. เอามานอนก่อนด้วยนะพี่ชี่ เออ เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนพี่เอามานอนกอด ทุกคนที่เขามีชี่มีแสง อันนี้คือเทพมากเลย ชอบ
ยังไงคงไม่ถึงตายเจ็บจนชินชา
นอนกอดก็มานอนกอดมาแล้ว ตอนนั้นโสดๆอ่ะ เวลาฟังเพลงเศร้าอะไรอย่างเงี้ย ดูพอ
เพราะมันยังได้ยิน เสียงของหัวใจ
เจ็บจนชินไป แล้วหัวใจ บอกตัวเองว่ายังไหว
Wusstest du?
เจ็บแค่
Über sechzig Prozent der Kleidung wird weggeworfen, nur wegen verblasster Farben.
ไหน ยังไงคง ไม่ถึง ตา ย
Entdecke die neuen Perwoll Caps, das einzigartige Cap, das dunkle Farben erneuert und die Fasern glättet.
ขอสิงห้องแล้วกันนะพี่ ชี่ ได้เลยครับ
Rethink Fashion mit den neuen Perwoll Caps, außer Reichweite von Kindern aufbewahren.
ไม่เจอกัน นานเลยชี่ก็ไม่ได้อยู่นี่นานเลย แม่บ้านมาดูพ่อบ้านเร็วมีกิ๊ก มันเพราะยิ่งแบบเวลาเปิดเพลง
เสียงใจยังคงวนเวียนเรียกเธอซ้ำๆจากวันนั้นที่เธอจากไกล
วันนั้นที่เธอ ไกลยังคิดถึ
ยังคิดถึง
งและยังห่
และยังห่วงห่วงใยแต่เธอเรื่อยมา
วงแต่เธอ
จากวันนั้นที่เธอจากไกล จากคนรักก็กลายเป็นเลิกราบางที่แผล
เลิ กลา สักวันที่เราเป็นแม่บ้าน
ให้ฉันต้องทนปวดใจ
ผู้ชมเกือบเก้าร้อยแล้ว We you patiently waiting for you together.
ก็ชีวิ
Thank you Sini.
ต ทั้งชีวิตมีแต่เธอ
Thank Thank you for everything.
อยู่เรื่อยมาจะเหนื่อยจะร้อนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ
Love you. อะไรของฟังเพลงเศร้าแล้วยิ้มเขามันมีความสุขอะคือมันแบบใสมากเสียงใสมาก
แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่า
เฮ้ยพี่แป้งขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะพี่แป้งขอบคุณค่ะ ว้าวซินนี่
ย คนทั้งคนใจทั้งใจ
Thank you
สมองมันลืม
ขอบคุณครับ
ช้า
Thank you very much Sini I love you
ต้อง เปลี่ยนชีวิตที่เราได้สร้างร่วมกันมา
เจ้าเด็กน้อยนะ คือจริงๆที่อยู่เมืองไทยแล้วชี่ก็คิดถึงลำโพงอันนี้คือไม่ได้พูดเล่นนะคือพูดจริงๆเวลาเราเดินทางไปไหนอ่ะคือชี่ไม่มีลำโพงเลยที่เมืองไทยแล้วเวลาไปนั่งข้างนอกบ้านหรืออะไรเงี้ย หรือข้างล่างมันไม่มีเสียงเพลงไม่มีอะไรมันหดหูใจเหมือนกันแล้วพอเปิดเพลงในมือถือแล้วแบบมันแสบแก้วหูอ่ะเปิดดังไม่ได้
กันมาตลอดเวลา
ทุกการกระทำตอกย้ำว่าฉันต้องมีเธอ เสมอ พี่สมพงษ์ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะพี่สมพงษ์ขอบคุณครับ ต้องหอมลำโพงกับต้องหอบโอ้ยหอบแน่นอนคืออันนี้คือถ้าชี่กลับไทยคือไม่เหลือแน่ อันนี้จะไม่เหลือแน่คือมันต้องกลับไปกับชี่ไม่งั้นชี่ไม่ยอมจริงๆด้วยเสื้อผ้าทิ้งไว้สิบตัวไม่เป็นไรแต่อันนี้ต้องเอากลับ ดีครับสวัสดีครับพี่ยอดรักสลักใจสวัสดีครับ Hi Sophia ทั้งชีวิตมีแต่เธอ อยู่เรื่อยมาจะเหนื่อยจะร้อนลืมตาตื่นตาก็มีแต่เธอ แค่ ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย เชฟพี่ขอกะเพราหมู ได้เลยค่ะ
ใจ
ทุกคนกินกะเพราชีแล้วจะหลงรัก
ลืมช้าต้องคงชีวิตที่เรา
ยอดรักตามหาสายันสายันตายโหงไปแล้วค่ะหรือยังวะ ใครตายวะสายันหรือ สาสายสายันหรือหรือสลักใจใครเขาคือใครวะ You good singer เจ้าสูเนี่ยยังไม่ยังไม่กินยังรักเลย ใจทั้งใจ สมองมันส สายละสายรักเสียสายยันเสียไปแล้วใช่ไหมน่าจะตายไปแล้วตั้งแต่ชี่เด็กๆเลยอะ ขอบคุณนะคะพี่แป้งขอบคุณค่ะ
ช่วงเวลาที่เคย
ชื่อเพลงอะไรนะขอเวลาลืมค่ะ
ความฝันที่เธอ
สู้ๆนะครับผมขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่แป้งขอบคุณค่ะ อืมขอบคุณค่ะพี่แป้ง
ช่วงเวลาที่เคยให
กะเพราะ
้ คือเวลาที่เธอ
จับแมลงหวี่ <laughs> อันนี้ก็ได้แล้วก็ก็เย็นขอบคุณค่ะไก่จ๋าสายยันเพลงยืนหนึ่งเดี๋ยวจะร้องเพลงไก่จ๋าให้ฟัง ไก่ จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร <laughs> ฟัง love you <laughs> จบเพลงนี้หนูว่าไม่น่าจะรักแล้วแหละ <laughs> พี่กับเดือนไหนคะอีกสองเดือนครับไปเก๊กหล่อหน่อยครับอย่างนี้จะให้เก๊กอีกเหรอเจอกิ๊กยังจะให้เก๊กอีกเหรอ <laughs> Really Sydney ปาไปหมดแล้วเออใช่ เดี๋ยวเอาเปิดเพลง อื่นก่อน เปิดเพลงอื่นก่อน เดี๋ยววันนี้คือถ้าก่อนนอนที่ต้องกินยาแก้แพ้
Ich mach das.
ธนากรสวัสดีครับ
Bei uns
ไม่เก๊กยังหล่อเลยต้องให้เก๊กด้วยเหรอ
เธออย่าคิด
ไม่ค่ะ น่ารักน่ารักไม่ชอบกันใช่ไหม
ว่าฉัน ตา บอด
ชอบก็เก๊กเหรอคะ
ไม่เห็น ว่าเธอไปกับใคร
ชี่ว่า เวลาชี่ยิ้มธรรมชาติธรรมชาติมันน่ามันน่าดูกว่า
เธออย่าคิดว่าฉันเป็น
คนขี้เก๊กนะ กดติดตามตรงไหนเหรอครับด้านบนเลยครับตรงรูปเลยครับยอดเราสลัดใจนั้น
บ้า ไม่พูดอะไร ไม่ใช่ไม่รู้เลย
เราก็น่าเด็ดอีกใช่ปะ
ถ้าเธอมองว่าฉัน
แต่ลิงกันไม่หล่อพี่ชี่หล่อเท่ถ้าเบบี้ตาย
ไม่คิ
ถ้าเบบี้ตาย
ดอะไร
พี่ชี่รับผิดชอบเบบี้เดี๋ยวนี้
ก็เลยอยากบอกเธอสักคำ
เธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดได้และเจ็บเป็น เหมือนเธอ เธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็มีสมองและหัวใจเกิดแล้วตายเหมือนกับเธอ
ก็เธอ
น้องอยู่จังหวัดไหนคะ เป็นคนกาฬสินธุ์ครับกดติดตามแล้วกดติดใจตรงไหนคะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าใจมันอยู่ตรงไหนแล้วไว้ค่อยกดนะ เข้าบ้านฉายาเบบี้คือลิงกังค่ะ <laughs> อันนี้เชื่อ ค่ะ ถ้าถามว่าน้องอยู่ไหนตอนนี้อยู่เยอรมันครับ
เธออย่าคิดว่าฉัน
ว่าฉัน
ไม่ได้ยิน ถ้อยค
คำที่เธอพูดกับใคร <coughs> โอ้ยลำโพงเสียงดีจังเลยลูก ไม่ผิดเลยที่ซื้อมาเนี่ย น้องยอดรักให้พี่ฟังหน่อยพี่ร้องไม่เป็นอ่ะ ถ้าเธอบอกว่าฉันงงงไม่คิดอะไร ก็เลยอยากบอกเธอสักคำ เธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดได้และเจ็บเป็น เหมือนเธอ เธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็มีสมองและหัวใจเกิดแล้วตายเหมือนกับเธอ ที่เธอยังแค่ไม่อยากให้ทบทวน เธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดได้และเจ็บเป็น เหมือนเธอ เธออาจจะลืมไปแล้วลำโพงสวยจังไหมใช่ไหมสวยเหมือนเจ้าของเลย ขอบคุณครับซินี Thank you today you are my top spender พี่ชี่เบมี่มาหลายชื่อไม่เชื่อถามพี่ชี่ มาหลายชื่อเหรอ สลบตามแม่บ้านไม่ที่เรา เยอรมันหาอะไรนะเยอรมันมาหากิ๊กลำโพงสวัสดีค่ะพี่ลำโพง Stop your smile I can't breathe <laughs> ทำไมอ่ะที่มีความสุขที่ ได้เปิดลำโพงไม่ใช่หนูแปลอังกฤษไม่ออกอ้าว
Wir brauchen uns nicht zu verstecken.
ลองหา dictionary ดู
Love Nature.
ปังปังมีคู่แข่งแล้ว
Wir respektieren das Wohl der Tiere.
เธออาจจะลืมไป
Guten Gewissens sauber und tierlieb waschen.
แล้ ว ว่าฉันก็เป็นสิ่งมี